ท่านเรวัช ลั่นกลางรายการเชื่อลุงพลปลิดชีพบูชายันเด็กหญิงบริสุทธิ์ ในรายการโหนกระแสวันนี้ในประเด็นไม่รอดลุงพลคุก 20 ปีหลังศาลพิพากษาคดีน้องชมพู่ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นคดีร้อน ที่หลายคนจับตามองกันอย่างต่อเนื่องและยาวนานโดยในช่วงท้ายของรายการหนุ่มกรรชัยพิธีกรได้ยิงคำถามสำคัญถึงพลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรและ ทนายแก้งถึงแรงจูงใจของลุงพลและเหตุผลของการกระทำดังกล่าวนั้นโดยท่านเรวัชบอกว่าผมมองว่าลุงพล อาจจะเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ไปดูสายมูจึงอาจจะเอาเด็กหญิงบริสุทธิ์ไปฆ่าบูชายัญ เปรียบเหมือนศาลหลักเมืองคือเขาต้องเอาศพไปฝังไว้ได้เสาก่อน มันเป็นความเชื่อเพราะถ้าคิดจะเอาเด็กไปฆ่าเฉยๆหรือเอาไปกระทำชำเรา มันไม่มีความจำเป็นจะต้องพาเดินขึ้นที่สูงไปขนาดนั้นมีความตั้งใจจะพาเด็กไปไกลขนาดนั้น ส่วนตัวตนมองว่าเขามีเจตนาฆ่าแต่ในเมื่อมันไม่มีประจักษ์พยานหลักฐานยืนยันว่าเขามีเจตนาหรือ แต่หลักฐานนิติวิทยาศาสตร์มันชี้แล้วว่าลุงพลกระทำแน่ๆทำให้ศาลมองว่าเป็นการกระทำโดยประมาท ลุงพลนับถือพญานาคจุดที่น้องชมพู่ตายเป็นปากถ้ำเป็นไปได้ไหมว่า ลุงพลเชื่อว่าพญานาคสิงสถิตอยู่ในนั้นต้องพาเด็กเดินขึ้นไปเพื่อไปบูชายัญบนนั้น โดยในส่วนของทนายแก้วก็เห็นตรงกันกับเรื่องนี้ว่าเชื่อเพราะที่ตามมาลุงพลก็เล่นของเป็นสายมู ส่วนตัวไม่เชื่อว่าเป็นการฆ่าแล้วเอาศพไปทิ้งบนเขาจงใจพาเด็กขึ้นไปมากกว่า แล้วดูจากพฤติกรรมของลุงพลที่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นแรงจูงใจในการก่อเหตุ